มื้อวานนี้สาวมะปรางกำลังเฮ็ดเวียกอยู่สวนเห็ดดีๆพี่น้องจ๋าคุณแม่แม่ยายอึ่งจั่งใดจั่งโทรมาว่าปะปะปะพาแม่ไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดธุระอยู่บึงกาฬแหน่พะนะโอ้ยสาวมะปรางก็ปั่นป่วนเลยทีเดียวพี่น้องจ๋าเปิดประตูสู่บึงกาฬเจ้าค่ะมื้อนี้เป็นงานออกพรรษาซั่นเด้เพิ่นก็เลยว่าไปเฮ็ดธุระทางพุ่นแม่สิพาไปเที่ยวพะนะโอ้ก็พอดีแล้วก็มีงานไหลเรือไฟอยู่บึงกาฬเนาะพี่น้องจ๋าสาวมะปรางมาฮอดแล้วอุ้ยจะแม่นสวยสดงดงามเด้อเพิ่นเฮ็ดขบวนเรือไฟพุ่นน่ะมีฮอดเรือสุพรรณหงส์เรือพญานาคก็มีจ้าแสงสีเสียงก็จัดแบบว่าละการตาเต็มแม็กเด้อพี่น้องจ๋าข้อยไปย่างจะว่าข้อยวินคนคนจั่งใดจั่งมาหลายแท้แต่ว่าเพิ่นก็จัดไฟให้สวยงามให้ถ่ายรูปถ่ายหยังอยู่ดอกจ้าประชาชนก็ออกมาเที่ยวกันอุ้ยเพลิดเพลินเจริญสายตาเพิ่นว่ามื้อแลงมีมนต์แคนแก่นคูนตั่วพี่น้องจ๋ากับอ้ายอิหยังเหรออ้ายเออนุชิตอ้ายเออนุชาเด้าฟ้าปี้นแหมข้อยก็บ่รู้จักจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อแลงข้อยก็สิพาไปออกกำลังกายโยกย้ายส่ายสะโพกจักคราวซั้นตั่วระหว่างย่างเล่นพี่น้องจ๋าเพิ่นดีดีจ้ามีวงดนตรีให้ย่างพักผ่อนหย่อนคลายผู้ใดอยากหยังกินหยังก็หาซื้อมานั่งกินเล่นริมโขงล่ะพี่น้องจ๋าไม่ได้เสียค่าโต๊ะค่าอะไรนะสาวมะปรางก็จัดน้ำเก๊กฮวยไปเย็นๆซั้นตั่วกับก้อยหมักหอยนะพี่น้องผู้ใดว่ามันบ่เข้ากันเนาะบักหอยแครงสดๆซั้นล่ะอุ้ยฟังเพลงเพลิดเพลินเจริญสายตาโอ๊ยจักแม่นว่าดูเนาะเพลิดเพลินเจริญสายตานี่โอ๊ยก็มันม่วนนะพี่น้องจ๋าม่วนก็สิให้ว่าจั่งใดเนาะนักร้องก็ร้องเพลงม่วนม่วนอดบ่ได้ข้อยก็สิไปขอเพลงเอาเอาเอาพ่อใหญ่มนต์แคนมาแล้วพี่น้องจ๋าคนจั่งใดจั่งมาหลายคักหลายแน่แท้เอานักร้องมนต์แคนมาเนาะสาวมะปรางจ๋างานประจำปีเพิ่นเนาะไปไปสาวมะปรางสิพาไปเที่ยวเปิดประตูสู่นครพนมโอ้บ่แม่นเปิดประตูสู่บึงกาฬออกพรรษาซั้นดอก <laughs> เว้าตำป่าตำดงเนาะสาวมะปรางจ๋าพุ่นน่ะจ้าอ้ายเอเพิ่นก็ออกมาแล้วสาวมะปรางกับยายเห็ดหอมก็สิไปเด้างอกๆอยู่ข้างร้านซั้นตั่วโอ้บ่กล้าม่วนเข้าไปดอกพี่น้องจ๋าคนหลายจ้าเออได้ที่ได้ที่แล้วมื้อนี้ก็เป็นสีตึงๆพี่ออกมาหาเล่นอยู่ริมโขงพี่ส่วนยายเห็ดหอมเลาม่วนเบิ่งล่ะพี่น้องจ๋าเอาแอวจั่งใดจั่งมาดีแท้ยายเอาบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดอีกจักท่าดูแม่ยายเห็ดหอมจ๋า <laughs> มาเต้นดีแท้แม่เอ้ยพุ่นน่ะแม่เฮาได้ฟีลคักหมดไปจักปองละน้ำเก๊กฮวยยายเห็ดหอมจ๋าส่วนสาวมะปรางก็บ่ได้ยอมแพ้เด้อระหว่างท่าแกงเห็ดร้อนๆไปหากินริมโขงพี่น้องจ๋าเวลาก็ได้ประมาณเที่ยงคืนนั่นล่ะสาวมะปรางก็สิหากินข้าวกินน้ำเข้าโรงแรมพักซั้นตั่วอืมแจ้งมาแล้วสาวมะปรางสิพาไปไหว้สักการะสถานที่อั่นคู่บ้านคู่เมืองเพิ่นพระแม่สองนางสิได้สาวมะปรางสิพาไปไหว้ก่อนออกเดินทางไปหาเฮ็ดธุระธุรังทริปนี้ก็ถือว่าม่วนเติบอยู่ได้มีโอกาสมาออกพรรษาแถวบึงกาฬเนาะอยู่บ้านบ่มีติคือมาออกไกลแต่สาวมะปรางก็ฟังว่ามาธุระพี่น้องจ๋าอืออย่าปากแห้งจ้าพระยาวันพระบิดาถามหาข้อยละมั้งป่านนี้จ้าสาวมะปรางก็สิมาขอพรพระแม่สองนางละจ้าเออมีหยังเรื่องราวดีๆเราก็ขอไปว่าไปละจ้าขอบพระคุณทุกคนนะเจ้าค่ะไปทริปหน้าสาวมะปรางสิพาไปเที่ยวไสก็จั่งมาเมืองกันใหม่จ้าแต่ทริปนี้สาวมะปรางขอลาเพื่อนๆและทุกคนนะเจ้าค่ะเอาอย่าฟ้าวไปอย่าฟ้าวไปขอพรแล้วแล้วก็มาตีฆ้องเอาโชคเอาชัยก่อนตัวสาวมะปรางจ้าเออนั่นล่ะจักสามเที่ยโอ้ยเออจั่งซั้นล่ะถูกต้องเจ้าค่ะ